君が望んでる君さえいれば。
คือว่าฉันต้องไปทำงานพิเศษแล้วนะ งั้นไว้เจอกันใหม่นะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ รุ่นพี่ไทจิ บ๊ายบายนะคะ บ้าไปแล้วอะทำเรื่องแบบนี้กับรุ่นพี่ไทจิ นี่มันเหมือนกับว่าเราคบกันเลยไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวสิ ไม่ใช่แค่เหมือนนะ แต่ว่าเราคบกันอยู่จริงๆนี่นะ เฮ้ย จะบ้าตาย เราก็ได้เวลากลับแล้วเหมือนกันสินะ รุ่นพี่บอกว่าจะส่งข้อความมาหาเรา เขาจะส่งมาตอนไหนกันนะ เฮ้ย หรือว่าคืนนี้เราจะส่งข้อความไปหาเขาดีนะ ไม่อยากที่จะทำตัวขี้อ้อนเกินไปด้วยสิ เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงริงโทนเหรอ ทานแล้วนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ไหม อย่าเล่นมือถือตอนกินข้าวสิ หา ฉันยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ยังมีคนอาบน้ำอยู่เหรอเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย ไม่ อย่าเล่นมือถือตอนอาบน้ำสิ ฉันยังรออาบต่อจากเธออยู่นะ ก็ไม่ได้อาบนานขนาดนั้นซะหน่อยนี่คะ นี่เด็กๆจ๊ะ พ่อเขาซื้อสตรอเบอรี่มาน่ะ จะกินบ้างไหมอ่ะ เอ๊ะ สตรอเบอรี่เหรอคะ กินครับ กินค่ะ หนูเอาไปกินที่ห้องนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทุกทีก็เห็นกินไปดูทีวีไปไม่ใช่หรอ นั่นมันวันอื่นนี่คะ แต่วันนี้ก็วันนี้อ่ะนะ เดี๋ยวนี้ไม่ทำตัวแปลกๆไปบ้างหรือเปล่าอ่ะ เอาแต่จ้องมือถือทั้งวันเลยอะนะ เออ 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 งั้นเหรอ คงเพราะแชทกับฉันงั้นเลยสินะ ที่โรงเรียนเธอแปลกไปบ้างหรือเปล่าอ่ะ เธอคงจะไม่ได้มีแฟนอะไรเทือกนั้นหรอกนะ เอะ เอ เออ จะว่ายังไงดีล่ะ เธอเพิ่งจะขึ้นม.ปลายเองนะ ก็คงจะคุยกับพวกเพื่อนๆใหม่หรอมั้งนะ <laughs> นั่นสินะ จริงของนายอ่ะ เฮ้ย แย่ละ ต่อไปต้องระวังขึ้นแล้วสินะ